สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ EENILAS.COM นะวันนี้ครูจอยนะคะก็จะมาแนะนำนะคะเว็บไซต์นะคะก็ได้ฤกษ์ทำสักทีนะคะครูก็เพิ่งจะมีเวลาว่างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไอ้เจ้าเว็บไซต์ของครูเนี่ย หรือ EENILAS.COM เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ประเภทไหนอะไรยังไงแล้วมันบรรจุอะไรไว้บ้างนะคะก่อนอื่นเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราจะไปที่เว็บไซต์นะคะก็ให้คลิกตรงนี้นะคะแล้วก็พิมพ์ไปนะคะ w w w นะคะ eenilas.com นะอย่างนี้ก็ได้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะไม่เป็นไรนะ พอครูพิมพ์ไปนะคะมันก็จะมาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ EENILAS.COM ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะครูกำลังทำเว็บไซต์ใหม่นะครูก็อาจจะไม่ได้อัปเดตนะคะข้อมูลข่าวสารหรือว่าบทเรียนอะไรมากนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายบ้านใหม่นะซึ่งสามีครูเขาเขียนโปรแกรมเองนะคะคราวนี้ก็จะได้เว็บไซต์ที่ดีกว่านี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะเห็นหน้าแรกนะคะตัวนี้นะครูก็จะเขียนไว้ว่าห้องเรียนภาษาสวีเดนและคลังคำศัพท์ออนไลน์นะคะ ตัวนี้จริงๆจะมีรูปขึ้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการล็อกอินการ sign up อะไรจะอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับนักเรียนนะคะที่ ซื้อคอร์สเรียนสดนะคะ PSFV ก็จะมีห้องนี้นะคะซึ่งพอเข้าไปแล้วนะก็จะมีการรวบรวมนะคะคลิปวิดีโอต่างๆนะคะแล้วก็แบบฝึกหัดให้ได้ทำกันนะคนที่จะเข้าห้องนี้ได้นะคะก็คือจะเป็นจำเป็นที่จะต้องซื้อคอร์สเรียนของครูก่อนนะคะแล้วก็จะสามารถที่จะเข้าไปในห้องนี้ได้นะคะเห็นไหมคะก็จะมีวิดีโอนะคะที่ได้รวบรวมไว้นะคะแล้วก็จะมีลิงก์แบบฝึกหัดต่างๆนะคะให้ได้ท่องจำกันอย่างมากมายเลยค่ะแล้วครูก็จะทำลิงก์เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้สงวนไว้สำหรับนักเรียนที่ซื้อคอร์สเรียนสดนะ 1,490 นะคะก็คือจะแถมเว็บไซต์นี้ให้ด้วยนะคะจะแถมเว็บไซต์ EENILAS นี้ให้ด้วยนะคะซึ่งจริงๆถ้าเกิดใครที่ไม่ซื้อคอร์สเรียนสดนะคะสามารถที่จะซื้อเว็บไซต์เพื่อเอาไว้ท่องคำศัพท์นะคะก็สามารถซื้อได้นะคะในราคา 499 โครนนะซื้อครั้งเดียวนะใช้ได้ตลอดชีวิตนะแล้วครูก็จะอัปเดตนะคำศัพท์ใหม่ๆหรือประโยคใหม่ๆไว้ตลอดเลยนะหลายปีนะอยู่ด้วยกันหลายปีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกมานะคะก็ไปที่หน้าแรกนะคะ ตัวนี้นะคะซึ่งไอ้เจ้าหน้าแรกเนี่ยนะคะก็จะมีความรู้ต่างๆนะคะอย่างเช่นรายละเอียดคอร์สเรียนสดออนไลน์นะคะรายละเอียดคอร์สสอนการบ้านนะคะพวกนี้นะครูก็จะไว้ตรงนี้นะหลังจากนี้นะถ้าเรากดไปที่คำว่า more เนี่ยนะมันก็จะมีบทเรียนต่างๆที่ครูได้ทำไว้นะคะ นะหรือว่าจะมาดูตรงหน้าแรกก็ได้นะคะคือเว็บไซต์ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ แต่ครูคิดว่ามันเป็นเว็บไซต์นะรวบรวมภาษาสวีเดนที่ดีที่สุดนะคะเพื่อคนไทยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าดีที่สุดหรือเปล่านะคะอวยตัวเองนะคะ เห็นไหมคะครูก็จะมีพวกประกาศต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าคอร์สเรียนนะคะสดที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะคะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเสร็จแล้วครูก็จะมีบริการของครูนะคะตอนนี้ก็มีอยู่3บริการด้วยกันนะคะก็เรื่องของคลังคำศัพท์นะก็คือในตัวเว็บไซต์นี่เองนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ คอร์สเรียนสดนะคะที่เรียนสดผ่าน Microsoft Teams นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของคอร์สสอนการบ้านนะคะนี่ตัวใหม่ Läxhjälp med Joy นะนี่สำหรับนักเรียนที่ เรียนแล้วนะเข้าเรียนในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นชั้น SFI นะคะหรือในชั้น SAS Grund หรือว่า SAS Gymnasium ก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่เรียนในการศึกษาระดับสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเรียนพยาบาลเรียน กฎหมายหรือเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดอยากจะให้ครูนะคะช่วยตรวจงานเขียนนะว่าเขียนอย่างเงี้ยถูกหรือเปล่านะคะ ในเรื่องของศัพท์เฉพาะนะครูก็อาจจะได้ในเรื่องของศัพท์ที่เป็นการแพทย์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นศัพท์อื่นๆนะคะก็ครูก็อ่านได้นะก็คือรู้นะแต่ว่าคือจะเน้นช่วยในเรื่องของ โครงสร้างของประโยคในรูปของประโยคอย่างนี้มากกว่านะว่า แบบเขียนถูกหรือเปล่าหรือว่าเขียนผิดแล้วว่าครูนะเขาจะเข้าใจไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่แน่ใจนะสามารถที่จะนะจ้างครูนะเป็นแคดดี้นะหรือเป็นผู้ช่วยนะคะเป็น assistant นะที่จะช่วยตรวจนะการบ้านให้ก็ได้นะหรือสมมติว่าใครที่อยากจะแบบว่าต้องไป present แล้วครู PowerPoint ก็แบบกากมากนะแล้วเวลาพูดก็ไม่มั่นใจนะก็สามารถที่จะแบบจ้างครูนะคะ799 บาทต่อเดือนนะได้3งานนะคะคือให้ครูตรวจให้ให้ครูมานั่งนะให้ครูวิจารณ์ว่าเฮ้ยพูดเป็นยังไงบ้างนะที่กำลังจะไปพูดในชั้นนะเป็นการเตรียมความพร้อมนะหรืออาจจะเป็นงานแบบอย่างพวก uppsats นะคะหรือว่า essay หรือว่างานเขียนต่างๆเนี่ยเอามาให้ครูช่วยแก้นะคะแล้วครูก็จะแนะนำว่าเฮ้ยตรงนี้นะใช้อย่างนี้สินะคะมันก็จะทำให้งานของเราเนี่ยออกมาดีสวยงามนะคะแล้วก็ได้เกรดดีด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นบริการของครูนะส่วนในเรื่องของ Pre-SFI เนี่ย เป็นลักษณะว่าสำหรับนักเรียนที่แบบเรียนสดนะแล้วก็แบบว่าโหไม่มีพื้นฐานเลยนะไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยแล้วก็โหกอไก่ขอไข่ไม่ได้นะ ABC ก็ยังไม่ได้เลยนะคะหรืออาจจะเป็นนักเรียนที่เรียน grund แล้วก็ได้หรือ gymnasium ก็แล้วแต่นะที่ว่าแบบว่าโอ้โหไวยากรณ์ยังไม่แม่นอ่ะไม่รู้ว่า adverb จะใช้เมื่อไหร่ไม่รู้จัก huvudsats ไม่รู้จัก bisats อ่ะคืองงไปหมดนะคะกลับมานะกลับมาเรียนนะกับผู้ที่เริ่มต้นนะก็คือจะแน่นนะทีนี้กลับไปนะใน5สัปดาห์เนี่ยพอกลับไปเรียนนะจะเขียนได้แบบโอ้เวอร์วังเลยประมาณว่าหูฉันรู้แล้วฉันเก่งฉันนำเพื่อนอะไรอย่างนี้เลยนะจะมี feel นี้เลยนะคะก็จะทำให้เรามีกำลังใจที่จะเรียนนะต่อสู้ไปในระดับสูงอีกทีนะอย่างมหัศจรรย์เลยนะคะอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของครูเองนะคะ ที่ได้รวบรวมเนื้อหาอย่างบูรณาการเข้าไว้ด้วยกันนะคะแล้วจะทำให้เราเนี่ยก้าวกระโดดเลยค่ะคือแบบว่าไปดักหน้าคนอื่นเขาเลยนะคะอันนี้ก็คือโฆษณาเยอะไปนิดนึงนะ <laughs> โอเคค่ะต่อมานะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิธีการชำระเงินนะคะก็สามารถที่จะชำระได้ทั้งในประเทศไทยนะคะแล้วก็ในสวีเดนนะก็ลองไปอ่านกันดูนะมีไอ้ตารางให้แปลงหน่วยด้วยนะคะกรณีที่จ่ายเงินในประเทศไทยนะแล้วครูก็มีทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะตลกสนุกสนานเฮฮานะคะถ้าบทเรียนใหม่นะครูก็จะมาอัปเดตตรงนี้นะคะก็คลิกเข้าไปเลยนะอย่างสมมติครูมีเรื่องนี้นะก็คลิกเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดเป็นนักเรียนที่แบบ เป็นสมาชิกพรีเมียมนะซื้อนะคอร์สเรียนของครูนะคะคอร์สเรียนสดนะคะ1,490 คือแถมตัวนี้นะคะก็จะได้ตำแหน่งนะคะหรือสิทธิพิเศษนะเป็นสมาชิกพรีเมียมก็จะเข้าถึงบทเรียนนะคะเข้าไปท่องศัพท์ได้หมดเลยนะหรือคนที่ไม่ซื้อคอร์สเรียนสดอยากจะซื้อแค่คำศัพท์ของครูนะคะ499 โครนนะซื้อครั้งเดียวนะใช้ได้ตลอดเลยนะคะไม่มีหมดอายุนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะเดี๋ยวครูลองคลิกไปนะคะอย่างเรื่องนี้นะคะคือทำความคุ้นเคยกับคำกลุ่มที่3นะ หรือ tredje deklinationen นะ ผู้หญิงคนนี้ครูก็จะมีแบบ ถ้อยคำนะบรรยายไว้นะว่าคืออะไรยังไงให้ได้สังเกตนะจากนั้นเห็นไหมคะก็จะมีคลิปเสียงนะคะกดไปค่ะ
En film, filmen, filmer, filmerna.
อันนี้ก็เป็นเสียงของสามีครูนะครูบังคับนะเสียงบางครั้งนะถ้าได้ยินเสียงสามีของครูเสียงเศร้านิดนึงนะไม่ต้องกลัวนะหรือเสียงแบบ <laughs> deprimerad นะ <laughs> คือถูกกดดันนะครู <laughs> ก็จะ เอามาวางไว้อย่างนี้นะคะก็จะเห็นนะอันนี้รู้สึกครูไม่รู้ว่ามีใครทำหรือเปล่านะแม้กระทั่งของเว็บของสวีเดนนะคะเขาก็อาจจะมีแค่ en film นะคะแต่เขาจะไม่มี filmen filmer filmerna คือจะไม่มีคลิปเสียงนะของครูนี่มีหมดนะแล้วเวลาท่องก็คือเป็นไงท่องเป็นตับแบบนี้เลยนะอันนี้คือสิ่งที่มีใน EENILAS.com นะคะซึ่งแถมเลยนะอันนี้แถมให้นักเรียนที่เรียนสดนะคอร์ส 1,490 เนี่ยคือแบบว่ามีแบบนี้ด้วยนะครูก็หามาให้เลยอย่างเช่นคำกริยานะในกลุ่มที่3มีกี่ตัวด้วยกันเนี่ยเห็นไหม59 ตัวก็คือถ้าท่อง59 ตัวนี้นะแล้วก็เปลี่ยนรูปนะคะขอโทษนะคะอันนี้ไม่ใช่คำกริยาอันนี้เป็นคำนามนะกลุ่มที่3นะคะถ้าว่าเราท่องได้ทั้งหมด59 ตัวนี้คือสามารถเอาไปเขียนได้นะแล้วมันไม่ได้มีกลุ่มเดียวนะมันมีอยู่เท่าไหร่ 4-5 กลุ่มนะคะคำนามนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูลองกลับไปที่หน้าแรกใหม่นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นบทเรียนใหม่ๆนะคะก็จะมาอยู่ในส่วนนี้นะแล้วครูก็ยังได้แบ่งบทเรียนนะคะเป็นกลุ่มๆด้วยอันนี้บทเรียนฟรีนะสำหรับทุกคนนะคะที่ไม่ได้ซื้อคอร์สเรียนกับครูหรือไม่ได้ซื้อ คลังคำศัพท์ 499 โคนนะก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้ฟรีนะมันก็จะมีคำศัพท์นะเป็นภาษาพื้นฐานเนี่ยนะบทเรียนฟรีครูก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็กด show more นะคะก็คือแสดงเพิ่มนะคะก็จะมีนะครูพยายามทำอีกนะคะจริงๆครูเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเยอะมากนะคะแต่พอดี คือยังไงคะคือแบบครูเปลี่ยนนะก็จะย้ายบ้านนะจะย้ายเว็บไซต์ใหม่นะครูก็เลยยังไม่ได้อัปเดตนะคะแต่ไม่ต้องกลัวนะมาแน่นะภายในเดือน2เดือนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะถ้าเป็นเรื่องของไวยากรณ์ครูก็จะรวบรวมไว้ตรงนี้นะไวยากรณ์นี่ครูจะทำเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าทำไว้ให้นักศึกษาหรือนักเรียนนะในคอร์ส pre-SFI ด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถเข้าถึงบทเรียนทั้งหมดนี้ได้หมดเลยนะแต่คนที่แบบว่าไม่ได้ซื้อคอร์สนะคะก็จะต้องเข้าไปในตามพวกบทเรียนฟรีพวกนี้นะคะซึ่งจะเข้าไปในสมาชิกพรีเมียมไม่ได้นะคะแล้วครูก็จะมีภาษาในร้านอาหารนะคะที่ครูทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมีภาษาในร้านนวดไทยนะแต่ว่าอาจจะอันนี้ครูก็ทำเสร็จแล้วแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆในอนาคตนะคะทำให้เรานะคะ เข้าไปดูได้อย่างสมมติคนเปิดร้านนวดใช่ป่ะนักเรียน PSFE ของครูนะก็เราเข้าไปเลยนะดูซิส่วนต่างๆในร่างกายนะเพราะเราจำเป็นจะต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะนวดนะลูกค้าเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยมีเขาเรียกอะไรบ้างนะหรือนักศึกษาที่เกี่ยวกับพวกวอร์ดนะเรื่องเกี่ยวกับพยาบาลหรือทางการแพทย์เนี่ยก็สามารถมาศึกษาดูได้นะอย่างเช่นคำว่า arm นะคะ arm
Arm,
ก็มีอะไรบ้างคะ
armen, armar, armarna.
ก็จะมี armen armar armarna นะคะที่แปลว่าแขนเห็นไหมแขนเนี่ยคำว่าแขนคำเดียวเนี่ยมีหลายรูปนะคะ เนี่ยนะคะก็จะมีหลายอย่างนะแต่บางอย่างก็เป็นประโยคนะคะหรือเป็นวลีอย่างเช่น den vänstra handen นะคะมือข้างซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็กดฟังเสียงค่ะ
Den vänstra handen.
นี่ก็จะเป็นเสียงของสามีครูนะคะเห็นไหมคะอย่างนี้นะคะอันนี้วิธีใช้เว็บไซต์นะคะที่คู่กับคอร์สเรียนสดนะคะตัวนี้ซื้อคอร์สเรียนสด 1,490 โครนได้ตัวนี้ด้วยนะคะหลังจากนั้นนอกจากมีเรื่องของการนวดนะคะภาษาที่ใช้ในเรื่องของการนวดก็จะมีอะไรอีกคะมีภาษาในเรื่องของร้านเสริมสวยนะคะนะใครจะเปิดร้านทำผมนะคะให้เข้ามาดูในนี้นะหรือจะเกี่ยวกับพวกโรงเรียนนะมีลูกนะหรือจะเรียนในระดับสูงนะคะก็เข้ามาดูใน section นี้นะซึ่งจริงๆแล้วมีอีกนะมีเพิ่มอีกนะคะแต่ครูยังโอ้โหตัวคนเดียวเลยค่ะทำอยู่คนเดียวนะแล้วไหนจะบังคับข่มขู่ให้สามีนะคะ อัดเสียงอีกนะคะบางทีก็เป็นเสียงลูกสาวนะครูก็โอ้โหนะทุกคนต้องมีส่วนร่วมนะต้องช่วยกันทำมาหากินนะหรือจะเป็นเรื่องของคำแสลงนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วมาท่องคำศัพท์ในนี้ได้นะอันนี้ก็จะเกี่ยวกับบ้านและสวนเริ่มน้อยลงน้อยลงนะเพราะครูไม่มีเวลาทำเท่าไหร่นะตอนนี้ครูมาเน้นเรื่องคอร์สสอนสดมากกว่านะคะแต่ว่าครูจะอัปเดตนะเรื่อยๆนะคะครูสัญญาครูมาแน่นอนนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ของเว็บไซต์ EENILAS.COM นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นลองเข้ามาดูกันนะคะ วันนี้นะคะครูก็จบการแสดงเรื่องของเว็บไซต์นะแล้วขอเน้นย้ำนะเดี๋ยวครูกำลังจะเปลี่ยนเว็บไซต์นะไป เข้าไปในเว็บไซต์ที่สวยงามกว่านะง่ายต่อการ ใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อันนี้ก็คือเว็บไซต์ EENILAS.COM ที่จะแถมนะคะให้กับนักเรียนที่ซื้อคอร์สนี้ค่ะ Pre-SFE นั่นเองแต่ Lex Yell นี่ไม่แถมนะ Lex Yell เนี่ยจ่ายเป็นรายเดือนนะ799ถ้าอยากจะซื้อเว็บไซต์เพิ่มนะคะก็คือต้องซื้อไอ้ตัวนี้เพิ่มด้วยนะ499นะแต่ว่าเป็นไงคะตลอดชีวิตค่ะตัวนี้นะอยู่กับครูไปตลอดชีวิตเลยโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ